หากว่าเราฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ไวแต่ว่าต้องการที่จะฟังคลิปใน YouTube ภาษาอังกฤษให้เข้าใจมากขึ้นจะทำได้อย่างไรผมจะเล่าให้ฟังนะครับเริ่มต้นก็เปิดคลิป YouTube ขึ้นมาก่อนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Hello this information is for all adults socially isolating at the moment but it's especially relevant to older adults whose immune system isn't in tip-top shape What I'm going to tell you is information of how to your keep CC นะครับหรือว่าเป็น subtitle นะครับหรือว่า closed caption นะครับพอคลิกตรงนี้แล้วนะครับก็จะเป็น subtitle เอ,อทเอเทียเป็น subtitle ภาษาอังกฤษให้นะครับซึ่งถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อ่นานภาษาอังกฤษคล่องเนี่ยก็สบายก็อ่านซับภาษาอังกฤษไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายัางอ่านภาษาอังกฤษได้ไม่ไวนักนะครับก็ให้แปลเป็นไทยได้นะครับก็คลิกตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็เลือก Subtitle CC ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกออโต้ a n s สเล e แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาภาษาไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแปล ภาษาองังกฤษที่เป็นเสียงในคลิปนะครับให้เป็นไทยนะครับโดยใช้ Google นะในการแปลนะครับ